<laughs> คำถามนี้ไม่เคยได้เจอนะ <laughs> ผมอยากอยากบอกว่าความรู้สึกความรู้สึกอยากร้องไห้อะคือบอกว่าเจ้าเดิมไม่ดีแล้วในเจ้าเนี้ย double ไม่ดีอ่ะชายสี่ต้องการเป็นสี่อย่างคือหนึ่งต้องการเป็นเจ้าแห่งเส้นต้องการเป็นรถเข็นสากลเป็นครัวของทุกบ้านเป็นอาหารของทุกคน ครับผมพันลบกำลาประธานกรรมการบริษัทชายสี่บะหมี่เกี๊ยวครับถ้าจะเริ่มต้นคำว่าชายสี่บะหมี่เกี๊ยวมายังไงเนี่ยก็ต้องตอบว่ามันเริ่มต้นจากที่ผมขายบะหมี่มาก่อนในขณะที่เราขายอยู่เนี่ยเราเส้นมันไม่เสมอต้นเสมอปลายเช่นบางวันมันเหนียวบางวันขาดอะไรอย่างเงี้ยถ้าเส้นมันมีคุณภาพเนี่ยผมก็คงไม่คิดอยากจะทำพอมีปัญหาเราก็เลยอยากทำเส้นเอง พอพอมาซื้อเครื่องมาปุ๊บเราก็ประกาศหาคนผู้ใหญ่บ้านสมัยก่อนในบ้านผมเรียกตีละครั้งก็จ้องมองจ้องขาเอ้ยมีใครทำเส้นบะหมี่เป็นบ้างมามาสอนผมหน่อยพี่ให้ค่าฝึกสอนอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะมีคนมาอ่ะผมนี่แหละทำเส้นบะหมี่เป็นคุณพันลบผมมีประสบการณ์เรื่องเส้นบะหมี่จะเอาเหนียวเอานุ่มขนาดไหนผมทำได้แต่คุณต้องให้เงินผมนะเขาเขามาเขาก็ให้สูตรเรานะเขาก็พาเราผลิตนะผลิตใส่ใส่ไข่เท่านี้ใส่น้ำเท่านี้เขาก็ใส่ใส่ไปแล้วก็ผลิตผลิตแล้วปรากฏว่าไม่เหมือนเจ้า คือบอกว่าเจ้าเดิมไม่ดีแล้วในเจ้านี้ double ไม่ดีอ่ะเจออย่างนี้ประมาณสามคนนะไอ้สามคนเนี่ยมันจะสูตรไม่เหมือนกันทีนี้เราก็พยายามจะ จะ test ด้วยตนเองเพิ่มน้ำลดไข่เพิ่มแป้งเพิ่มเวลาเครื่องหมุนอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายเราก็ได้สูตรของเรา มันไม่เหมือนเจ้าอื่นนะนะครับแต่เส้นบะหมี่มันมีที่มาอย่างนี้ฮะหนึ่งเลยมันอยู่ที่สูตรสูตรผลิตบะหมี่เหมือนคุณน้องกินแกงส้มเหมือนคุณน้องกิน กินต้มยำทำเจ้าห้าคนก็ไม่เหมือนกันแต่ว่าต้มยำเหมือนกันมีความเปรี้ยวเหมือนกันแต่ความอร่อยมันต่างกันตัวเกี๊ยวมันก็อยู่ที่สูตรสูตรไส้ของมันคือมันมันแตกต่างก็คือน้ำซุปคุณใส่อะไรไปบ้างคุณใช้หมูเนื้อเนื้อสดไหมอะไรพวกนี้ฮะแล้วเกี๊ยวมันมีข้อถ้าผมนะผมเวลาผมสอนลูกค้าที่มาฝึกนะผมให้เขาทำตัวอ้วนๆคุณจะทำตัวผอมๆเกี๊ยวมันต้องตัวอ้วนๆตุ้ยหนุ่ยตุ้ยหนุ่ยหน่อยมันถึงน่ากินผมให้เขาทำอย่างนี้ฮะพอได้สูตรดีแล้วก็ตามมาคือเรื่องเครื่องผลิตก็มีความสำคัญแต่ที่มันเลอะเริ่มมันคือคนกินของผมเยอะ กินทุกวันกินแล้วมันติดลิ้นพอเอาชามละสามร้อยมากินกับชามละสี่สิบบาทก็สามร้อยก็ไม่ดีเท่าของผมด้วยมันติดลิ้นฮะอันนี้มันเรียกว่าลิ้นสัมผัสอันนี้เป็นความพิเศษที่ผมว่าเออเป็นเป็นข้อดีนะเมื่อชายสี่เนี่ยเริ่มขายจริงนะก็จะเริ่มขายตั้งแต่สิบห้านาฬิกาหรือสิบหกนาฬิกาไปจนถึงตีสองตีสองไม่มีอะไรกินไม่กินชายสี่อะไรอย่างเงี้ย ตีสามไม่มีอะไรกินไปกินชายสี่ห้าทุ่มมีอะไรกินก็กินชายสี่อะไรอย่างเงี้ย การตั้งชื่อชายสี่เนี่ยมันมีองค์ประกอบ สองสาม ข้อนะข้อแรกเลยนะผมต้องการคำให้มันพ้องจองสองพยัญชนะเนี่ยไม่เกินสี่ตัวสามไม่เกินสองคำหลักมีแค่นี้เองเราได้ดูหนังจีนองค์สิบสี่องค์ชายสิบห้าว่าอะไรเงี้ยมันมันติดมาในสมองพอมาตั้งชื่อชายสี่เราก็เลยเออเรารู้สึกว่าอยากจะตั้งชื่อที่ที่เราชอบอ่ะ ผมอยากอยากบอกว่าความรู้สึกความรู้สึกอยากร้องไห้เพราะว่าเส้นมัน มันด้อยกว่าที่เราซื้อเราอยากได้เส้นที่เหนียวนุ่มไม่ขาดแต่มันตรงกันข้ามแล้วมันไม่ดีเท่าก็เราก็อยากจะร้องไห้แหละถ้าคิดถึงนาทีนั้นนะผมยังจึงจำความรู้สึกเลยโอ้มันมันไม่ง่ายนะชามแรกมันมันเป็นน้ำตาที่ที่เสียใจแต่แต่พอเราได้เส้นของตัวเองที่ดีแล้วเราเป็นน้ำตาเหมือนกันแต่เป็นน้ำตาด้วยความปลื้มใจดีใจที่เรามีเส้นที่ดี ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เนี่ยผมมีประมาณสองร้อยสิบสาขาคุณปัญญามาเชิญผมไปออกรายการเกมแก้จนซึ่งผมไม่ออกตอนนั้นผมถือว่ามันเป็นระเบิดที่ส่งผลสะเทือนต่อวงการบะหมี่ก็ได้นะเป็นจุดเปลี่ยนทั้งทั้งชีวิตทั้งฐานะทั้งครอบครัวทั้งสังคมทุกด้านทำให้ผมดีขึ้นพอรายการมันรายการออกหกโมงเย็นนะถ้าจำไม่ผิดนะตื่นเช้ามาผมไปส่งบะหมี่จะเดินส่งลูกค้าก็มีคนมองเหมือนผมเป็นดารามันมีคนหนึ่งวิ่งมาถามพี่พี่ใช่พี่ออกรายการเมื่อวานไหมไอ้เนี่ยเราก็บอกว่าใช่ครับอะไรเงี้ยดีใจก็ถือว่ามันสะเทือนไหมมันเปลี่ยนไหมเปลี่ยนสะเทือนไหมสะเทือนก็ถือว่าผมเป็นเจ้าแรกที่ได้ ที่ได้ทำวงการบะหมี่ประเทศไทยเนี่ยตื่นตัวนะ สิ่งที่ผมเป็นชายสี่วันนี้ผมคิดว่าผมมามาจากหนึ่งอ่านหนังสือสองเป็นคนที่ไม่เห็นแก่ได้นะถ้าถามผมผมไม่เห็นแก่ได้ผมเพราะเพราะผมสุดท้ายผมเอาไปไม่ได้นี่ผมบอกลูกนะอย่าไปเหนียวอะไรมากนักหนาสุดท้ายแล้วเอาไปไม่ได้เลยเอาไปไม่ได้เพราะนั้นอะไรที่มันเผื่อแผ่กับพนักงาน คนรอบข้างหรือได้ช่วยเหลือคนแล้วมันเป็นความสุขลองทำดูก็ฝึกลูก ผมว่าสองสามอย่างที่ผมพูดมาทำให้ผมเป็นชายสี่ หลักหลักแฟรนไชส์ก็คือว่าเราต้องเอาสังคมไปด้วยเอาคู่ค้าเราไปด้วย โดยเฉพาะคนที่เอาหมี่ผมไปขายเนี่ยจะต้องจะต้องรวยถ้าเขารวยผมรวยกว่าเขาถ้าเขาตายผมตายก่อนเขา <laughs> ประมาณนั้น สี่พันเจ็ดร้อย สาขาตัวเลขสิ้นเดือนที่ผ่านมานะทั่วประเทศก็ก็ยังมีขยายเดือนละประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ สาขาถ้าทุกวันนี้นะเวลาผมไปเอาไปหลังเขาแล้วกันไปลึกมากเลยนะ ไม่รู้กี่โค้งไม่รู้กี่เขาไม่รู้อะไรก็ไปไปเห็นรถหมี่เรา มาถึงแล้วเนี่ยอะไรเงี้ย <laughs> ดีใจ แล้วแล้วที่เราดีใจมากนะคือ โลโก้เราก็เป็นคนเขียนเอง ชื่อเราก็เป็นคนตั้งเอง เนี่ยเราภูมิใจเนี่ยว่าว่าเออนี่เป็นฝีมือเรานะอะไร มีชายสีนี้เป็นพระเอกนะพระรองก็มีพันปีหมี่เป็ดย่างอันที่สามก็มีชายสีลูกชิ้นเนื้ออันต่อมาก็คือมีข้าวมันไก่อันต่อมาก็จะเป็นโจ๊กต้มเลือดหมูอยู่ในคันเดียวกันเลยก็จะมีชายังชื่อเป็นชาชานมไข่มุกแล้วก็สุดท้ายน้องใหม่ที่จะออกประมาณหนึ่งพฤศจิกาเนี่ยก็คือเป็นกาแฟหยอดเหรียญคอฟฟี่อารีดอยขายขายได้สิบบาทหนึ่งแก้วนะคนขายได้กำไรห้าบาทน่าสนใจมาก ชายสี่ต้องการเป็นสี่อย่างคือหนึ่งต้องการเป็นเจ้าแห่งเส้นต้องการเป็นรถเข็นสากลเป็นครัวของทุกบ้านเป็นอาหารของทุกคนเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นดำเส้นแดงเส้นแห้งเส้นสดเราจะมาหมดเลยทั่วโลกนี่เรานี่เป็น vision ของเราส่วนรถเข็นสากลเนี่ยผมจะทำรถเข็นของผมเนี่ยให้เป็นสากลไปเลยเล็กจิ๋วแจ๋ว สามารถ cover ทุกเรื่องเล็กๆนี่แหละ ให้ออกไปขายทั่วโลกเลย ตอนนี้ก็ไปแล้วอย่างที่ที่กัมพูชาที่ลาวที่พม่าที่ฟิลิปปินส์บาเลนอะไรเงี้ยผมผมก็เลยอยากให้เป็นรถเข็นสากล ต่อไปคุณจะเห็นรถเข็นอยู่ทั่วทั่วโลก นี่เป็นความเป็น vision นะ ส่วนเป็นครัวของบ้านเมื่อกี้คุณน้องถามเอ๊ะทำไมเห็นอาหารนู่นนี่นั่น เราจะเป็นครัวของทุกบ้านผมหมายถึงว่าเราจะทำเครื่องปรุงเครื่องปรุงอาหารที่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของส้มตำส่วนหนึ่งของต้มยำเครื่องหนึ่งของผัดเผ็ดผัดกะเพราแกงส้มแกงอะไรภาษาเราจะทำเครื่องปรุงมา ซึ่งตอนนี้เราเริ่มทำจะไปขายที่ออสเตรเลียอยู่ประมาณเดือนหน้า เราอยากจะเป็นผลิตอาหารส่ง หรือผลิตออกมาขายให้คนทั่วโลกกิน จะเป็นพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูอะไรกินได้หมดอ่ะ อันนี้คือเป็น vision นะ ชายสี่ได้อะไรกับพันลบบ้าง คำถามนี้ไม่เคยได้เจอนะ ชายสี่ให้อะไรกับพันลบให้กับผมบ้าง ผมว่าหนึ่งเขาให้ ให้ฐานะ ให้ชีวิต ให้เลือดเนื้อ ให้สังคม ให้หนังสือเล่มใหญ่ที่สามารถเป็นมรดกสืบทอดให้ลูกให้หลานต่อๆไปได้ มันไม่มีคำพูดไหนนอกจากว่าภูมิใจดีใจ